ข้อที่หนึ่ง จงยกตัวอย่างประโยชน์ของสถิติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของนักเรียนมาอย่างน้อย สาม ตัวอย่างนะคะ ข้อนี้ก็คำตอบมีได้หลากหลายนะคะ อย่างเช่น การเลือกประธานนักเรียน สอง การหาเกรดเฉลี่ย สาม การวิเคราะห์คะแนนเพื่อเลือกคณะที่จะสมัครเข้าเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย